ครับพี่กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมณรงค์อีกเช่นเคยนะครับพี่วันนี้ณรงค์เอารถมา นำเสนอให้ลูกค้าดูนะครับพี่ว่าที่ณรงค์จัดทรงให้ลูกค้าทั้งหมดเนี่ยลูกค้าพึงพอใจหรือเปล่านะครับพี่กับเม็ดเงินที่ลง ไปกับรถคันนี้นะครับพี่พอดีลูกค้าอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับพี่ได้โทรมาว่าณรงค์ พอจะมีรถ RXK ขายไหมนะครับพี่ผมก็เลยบอกว่ามีอยู่หนึ่งคันครับพี่แต่ว่า รถไม่ได้เก็บสภาพนะพี่ผมมีขายตามสภาพอยู่หนึ่งคันนะครับ ก็เลยลงขายให้พี่เขาไปก็คือ ในราคาสองหมื่น กว่าบาทนี่แหละพี่เนาะรวมทำทะเบียนหรือว่ายังไงนี่แหละนะครับพี่ที่ตกลงกันทีแรกเลยนะครับพี่และทีนี้ก็ เขาก็เลยสั่งเก็บงานทั้งใหม่ทั้งหมดเลยนะครับพี่ที่ณรงค์จัดสรรให้ก็ แบบนี้เลยนะครับแบบที่พวกพี่ๆเห็นหน้าตอนนี้เลยนะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ไว้ใจณรงค์แล้วก็ให้ณรงค์เก็บงานรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ให้นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ RXK หรือว่า Concord นะครับ ตัวนี้หนึ่งร้อยสามสิบห้าหรือว่าหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับพี่ คันนี้นี่ก็คือเราทำแบบเต็มที่เลยนะครับทำแบบสุดฝีมือเลยนะครับพี่คือลงทุนมากที่สุดแล้วก็ลงแรง เยอะพอสมควรนะครับสำหรับคันนี้นะครับพี่ เบื้องต้นเราก็คือมาดูโฉมหน้าครับมาดูมุมนี้กันก่อนครับ คือ เบื้องหน้าเนี่ยเราก็คือใช้เป็นแม็กของ จี ที โอ นะครับ จี ที โอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับพี่ ไม่แน่ใจหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหรือเปล่านะครับ จี ที โอ เนาะถ้าผิดก็ขออภัยนะครับพี่ แล้วก็ยางเนี่ยเป็น ไอ อาร์ ซี นะครับที่ผมทำให้นะครับพี่แล้วก็จานเนี่ย เป็นของเป็นของ จี ที โอ เลยนะครับพี่แล้วเราก็ไล่น็อตเลด น็อตเลดจุกเลด ให้ทั้งคันเลยนะครับ รถคันนี้ ไม่ต้องบอกรายละเอียดอะไรมากคือใหม่ทุกจุดใหม่ทุกอันใหม่ทุกตัวนะครับพี่ ส่วนบอดี้คันนี้นะครับคือ ชุดสีที่เราเห็นเนี่ยของแท้นะ มีทั้งของแท้ใหม่และของแท้เก่านะครับพี่อย่างบางคนหน้าแท้ใหม่นะครับ หน้ากาก ของแท้นะครับพี่ ของดั้งของเดิมเลยนะครับมือสองแต่แท้สมบูรณ์นะครับ อ่าส่วน ไฟเลี้ยวหน้าไฟหน้านี่คือ ของใหม่นะครับ แล้วก็ ส่วนโลโก้ ตายามาฮ่าของแท้นะครับพี่ ประมาณนี้เลย และทีนี้เราก็ไล่น็อตลงน็อตเลด ปกติของเราเลยน็อตเลดนี่คือเป็นน็อตเลดของนาคมนะ เป็นหัวมะเฟืองนะกึ่งมือทีละตัวนะครับพี่ไม่ใช่น็อตเลดทั่วไปที่แบบแกะกล่องร้อยกว่าบาทไม่ใช่นะครับพี่ ตัวนี้จะเป็นตัวละสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ถึงร้อยกว่าก็มีนะครับพี่บางตัวนะ ส่วนปั๊มเนี่ย เป็นปั๊มของ อาร์ เอ็ก แซด นะพี่ปั๊มใหม่นะครับ สายเนี่ยเป็นสายถักนะครับพี่น็อตเป็นน็อตเลสของนคมนะครับไล่น็อตทุกตัวทุกมุมนะครับแกนโช้คเปลี่ยนให้ใหม่ซินนอกในเปลี่ยนใหม่นะครับพี่ อะไหล่ชุบให้เป็นบางตัวนะครับ แล้วก็ ส่วนโครงนะครับพี่เป็นโครงแดงลูกค้าขอเป็นโครงแดงตอนแรกนะลูกค้าบอกขอเป็นโครงแดงทีนี้ผมก็คิดว่าถ้าเราพ่นโครงแดงไปเนี่ยแดงแบบธรรมดาเนี่ยมันก็จะดูจืดๆผมก็เลยทำเป็นแดงแคนดี้ให้นะครับพี่แดงแคนดี้ก็คือมันจะสวย มันคือมันมันสวยแบบไม่ส่างอะพี่คือแบบมันสวยแบบ มีมิติสวยแบบมีแก้วสวยแบบแบบเข้มข้นของมันนะเนาะพี่อ่าแล้วจะเป็นการสะบัดนะครับไล่ลงมาก็จะเป็นการสะบัดน็อตการสะบัดเนี่ย เป็นน็อตเลสทุกตัวนะครับเป็นน็อตนคมกึ่งมือทุกตัวนะครับพี่แล้วก็มาดูตรงขาจับตรงนี้ครับ อ่าตรงนี้เนี่ยเป็นขายึดนะพี่ขายึดอ่า การสะบัดนะครับไม่ได้เจาะโครงนะผมไม่เคยทำนะครับพี่ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวทับทิมเนี่ยแท้ใหม่นะครับพี่แท้ใหม่เลยนะครับชิวหน้าเนี่ยเป็นของแต่งนะครับพี่ชิวหน้าเป็นเป็นอ่าจะบอกว่าอย่างนี้ก็คือจะมีสั้นกับยาวตัวนี้จะเป็นสั้นนะครับผมใส่สั้นให้มันสวยนะครับเป็นออกอ่าสีชานะครับพี่ไล่น็อตเลสไปนะครับ ส่วนสติกเกอร์ สติกเกอร์หน้ากากสติกเกอร์อ่า บังโคลนหน้าสติกเกอร์ถังเนี่ย ไม่ใช่สติกเกอร์พิมพ์นะครับ เป็นสติกเกอร์สั่งตัดนะครับพี่ ยิ่งกว่า สาม เอ็ม อีกนะครับพี่เอามาแตะเอามาแต่งนะครับพี่แล้วก็สีที่เราใช้เนี่ยเป็นสีพิเศษนะครับเป็นสีที่แบบแห้งช้ามากๆอาทิตย์หนึ่งอะพี่กว่าจะแห้งนะ สีตัวนี้อาทิตย์หนึ่งนะครับพี่กว่าจะแห้งกว่าผมจะพ่นได้ขนาดนี้เนี่ยใช้เวลานานนะครับ แล้วก็เราใช้ อ่า ในการที่เราเคลือบแลกเกอร์เข้าไปเนี่ย เราเคลือบเป็นแลกเกอร์นกแก้วนะครับ ตัวนี้จะเนื้อเนื้อแลกเกอร์จะหนาแล้วก็จะทนแล้วก็จะเงานะครับพี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนปั๊มบนเนี่ย เป็นปั๊มแปดหนึ่งนะครับพี่ อ่าเป็นปั๊มแปดหนึ่งแล้วก็ส่วนประกับเนี่ยเห็นไหมจะมีสองสายนะครับมาดูครับ อ่าประกับจะมีสองสายนะครับพี่มาดูด้านนี้ดีกว่าครับ ประกับเนี่ยจะเป็นของโนมิโน่แท้นะครับพี่ตัวนี้ราคาเหยียบ สี่พัน กว่านะ ไล่น็อตทุกตัวนะครับสายเนี่ยเป็นสายระฆังทองนะครับพี่ ประมาณนี้นะครับเรือนไม้เป็นเรือนไม้ใหม่นะครับพี่ สวิตช์กุญแจใหม่นะครับน็อตตัวนี้สั่งกลึงสั่งกลึงมือเลยนะพี่ สวยๆนะครับ ส่วนแฮนด์เนี่ยเป็นแฮนด์ปีเนียมนะครับพี่ ประมาณนี้เลยมือคลัตช์นะครับพี่ มือคลัตช์ก็เป็นของสำนักกับแปดหนึ่งเหมือนกันนะครับพี่ ประมาณนี้นะครับ สวยๆ ปลอกแฮนด์แท้นะครับ คู่นี้เป็นพันเลยนะพี่ แล้วก็จะมีตุ้มปลายแฮนด์นะครับ ซ้ายขวาให้สวยๆนะครับ ประมาณนี้เลยมา จะมาบอกรายละเอียดถังเนี่ยก็คือเป็นถังแท้นะครับพี่ ถังแท้ถังเดิมติดตัวรถนะครับพี่ ถังแท้ถังเดิมติดตัวรถโลโก้ยามาฮ่าแท้นะครับพี่ โลโก้ยามาฮ่าวงกลมแท้นะครับ ฝาถังน้ำมันแท้นะครับพี่ ชุบโครเมียมให้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับพี่ ส่วนฝาเดิมนะครับ ฝาเครื่องเนี่ยเป็นฝาเดิม ส่วนเสื้อเป็นเสื้อเบิกนะครับพี่ เป็นเสื้อเบิกนะครับ ส่วนฝาคลัตช์เนี่ยเราทำเป็นคลัตช์ เจ อาร์ นะครับพี่ ก็ใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะนะครับ เราทำฝาข้างด้วย เราทำคลัตช์ตัวในด้วยนะครับพี่ แล้วก็ส่วนสปริงพวกเนี้ย อ่า ส่วนพวกสายถักพวกนี้ก็จะเป็นของระฆังทองหมดเลยนะครับพี่ แต่สายตรงเนี้ยเราอยากได้เป็นระฆังทองเหมือนกันนะ แต่ว่ามันทำไม่ได้นะครับพี่ ก็คือใช้เป็นสายวัดรอบของแท้นะครับพี่ ประมาณนี้ ส่วนแป้นคาบูนะครับ จะเป็นแป้นของ อาร์ เอ็ก แซด นะครับ เป็นแป้นแท้นะครับพี่ ปอดเป็นปอดแท้นะครับ ส่วนคันนี้เป็นคาบู N Pro นะครับพี่ เป็นคาบู N Pro แท้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเราแค่เอามาใส่ก่อนนะครับ เพราะว่าคาบูจริงยังมาไม่ถึงนะครับพี่ คาบูจริงจะเป็นคาบูหัวใจนะครับพี่ คาบูหัวใจแล้วก็กำลังทำแป้นอยู่ด้วยนะครับ คาบูหัวใจเนี่ยที่เราซื้อเข้ามาก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ ที่กำลังจะมาถึงนะ แต่เนี่ยเรามาใส่ไว้ก่อนนะครับ ใส่ขี่ไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนฝากระเป๋านะครับพี่ ฝากระเป๋าแท้นะครับ แท้เลยฝากระเป๋าแท้นะครับ ซ้ายขวาแท้นะครับ แต่โลโก้เราหาซื้อของแท้ให้ไม่ได้นะครับพี่ ก็คือใส่เป็นของเทียบไปก่อนของใหม่นะครับพี่ ส่วนเบาะเบาะเป็นงานใหม่นะครับ ประมาณนี้นะส่วนคันสตาร์ทก็จะเป็นคันสตาร์ทหลบท่อนะครับพี่ ตัวนี้ก็เหยียบพันเลยนะครับ เรามีให้หมดนะครับ ไฟสตรงสต็อปเบรกตัวนี้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ยึดท่อเป็นสแตนเลสนะครับพี่ เป็นท่อสแตนเลสนะครับขึ้นมานะครับ ส่วนเครื่องเนี่ยอะไหล่แท้ทั้งหมดนะครับ เสื้อเป็นเสื้อเบิกนะครับพี่ ลูกเป็นลูกแท้ ก้านเป็นก้านแท้นะครับพี่ อ่า ข้อเคอเราทำไว้หมดแล้ว ชุดเกียร์เป็นชุดเกียร์แท้ standard นะครับพี่ ชุดเกียร์แท้ standard นะครับ เฟืองคันสตาร์ทแท้ standard นะครับพี่ ทุกอย่างในเนี้ยแท้ standard หมดเลย ของแท้โรงงานเลยนะพี่ ของแท้ญี่ปุ่นเลยนะ เพราะว่าเราอะไปได้เครื่อง เออเราอะไปได้เครื่อง อ่า อาร์ เอ็ก เค เนี่ยมาหนึ่งลูก เป็น ไซส์ standard เลยนะพี่ก็คือ เครื่องอายุ สี่สิบ ปีเนี่ยพี่เป็นไซส์ standard ที่ยังไม่เคยทำเครื่องมาแม้แต่ครั้งเดียวเราจับมาใส่คันนี้หมดเลยนะครับพี่ประมาณนี้เลยครับ แล้วท่อเนี่ยเป็นท่อเลสหมดเลยนะพี่เป็นท่อเลสนะครับสั่งทำนะครับยาวยาวกว่าเดิมสองนิ้วนะครับพี่ arm เป็น arm ปีเนียมนะครับพี่สั่งทำหมดเลยนะครับพี่ส่วนอ่าโช้คเนี่ยเป็นโช้คนอกนะครับคู่นี้ตก เจ็ดพัน กว่าหรือว่า หกพัน เท่าไหร่เนี่ยผมก็จำไม่ได้นะครับพี่ประมาณนี้นะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นแม็กอ่าเจ็ดก้านนะพี่ของ จี ที โอ นะครับยางเป็น ไอ อาร์ ซี นะครับพี่ ส่วนอ่าพวกนี้ จะเป็นของเดิมนะครับพี่ชุบโครเมียมนะครับส่วนล็อกกุญแจเบาะจะเป็นของแท้นะครับพี่จะเป็นของแท้นะครับ ส่วนก้านบงก้านเบรกก็จะเป็นของแต่งนะครับก้านบงก้านเบรกก้านล็อกเบรกข้างล่างจะเป็นของแต่งหมดเลยนะครับน็อตทุกตัวจะเป็นน็อตของนักคมหมดเลยนะครับพี่ ประมาณนี้ครับสแตนตัวนี้ก็จะเป็นของอ่าสแตนเนี่ยเป็นสแตนแต่งนะครับพี่ก็จะเป็นอ่าสแตนเลสหมดเลยนะครับจะเบาเลย ส่วนท้ายนะพี่ส่วนท้ายนี่ก็คือจะเป็นของแท้หมดเลยนะครับพี่ไม่ว่าจะเป็นตายางก็แท้นะครับแท้จะอ่อนนะครับพี่ ทุกอย่างแท้หมดเลยนะครับตรงนี้แท้หมดเลยนะครับกล่องเครื่องไม้เครื่องมือนะครับพี่อ่ากล่องเครื่องไม้เครื่องมือนี่ก็จะเป็นของแท้นะครับพี่ ของแท้ใหม่จากนอกนะครับอ่าจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับพี่ส่วนพวกไฟตรงไฟท้ายไฟเลี้ยวเนี่ยของของใหม่บ้านเรานะครับประมาณนี้นะครับพี่ มีแท้บ้างของเทียบบ้างถ้าจะหาแท้ทั้งหมดเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับพี่ห้าปีก็ยังหาไม่ได้นะครับรถก็ยังไม่เสร็จนะครับพี่เพราะว่ามันหายากนะครับพี่อ่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านนู้นกันบ้างครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนเดิมนะครับพี่ด้านนี้ก็เหมือนเดิมก็คือถ้าเป็นโซ่เนี่ย ตัวนี้จะเป็นโซ่แท้เลย จะเป็น ดี ไอ ดี แท้นะครับ จะเป็นสีทองเงินนะครับ มีข้อทองด้วยข้อเงินด้วยนะพี่ปะปนกันไปนะครับ ชุดนี้ก็อยู่ประมาณพันกว่านะครับพี่ ส่วนอ่าสเตอร์หลังเนี่ย สเตอร์หน้าสเตอร์หลังเป็นพระอาทิตย์แท้นะครับพี่ ครับประมาณนี้นะครับน็อตเลสทั้งคันเนี่ยคือ อาจจะเป็นน็อตของนาคมหมดเลยนะครับพี่น็อตเลสทั้งคันเนี่ยตกราคาอยู่หมื่นกว่านะครับพี่หมื่นกว่าเลยนะ ทั้งคันเนี่ยหมื่นกว่านะครับ เพราะว่า หมื่นกว่าเนี่ยทำไมถึงถึงหมื่นบาง จริงๆเลยหมื่นนะเพราะว่าเราเก็บข้างล่างข้างในเราเก็บหมดเลยนะพี่เก็บทุกจุดเลยนะครับ บางคนตัวล่างเนี่ยเป็นบางโคนอ่ะบางโคนอ่าใหม่นะครับพี่ ส่วนกระปุก ทู ที ด้านในเนี่ยของใหม่หมดเลยนะพี่เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ ส่วนขาตั้งจะเป็นขาตั้งแต่งนะครับพี่จะเป็นขาตั้งอลูมิเนียมนะครับ เป็นเหล็กเดิมนะครับพี่เหล็กใหม่นะครับคันเกียร์เดิมชุบโครเมียมนะครับพี่ ฝาครอบเครื่องเดิมนะครับทำสีนะครับพี่ จากร้านลุงณรงค์นะครับพี่อยู่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ร้านทำสีนะครับพี่ อ่า ส่วนเครื่องพวกนี้เราจะยิงทรายทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับพี่ เราเปลี่ยนทุกอย่างจริงๆนะครับ ส่วนคันนี้นะ ระบบไฟเนี่ยไม่ใช่ระบบเป็นไม่ไม่ใช่เป็นไฟธรรมดาแล้วนะครับพี่คันนี้นะ ไฟเนี่ยก็คือจะเป็นไฟแดดนะครับพี่ กล่อง เอ็น เอส อาร์ หรือว่าจะใส่กล่องแดดก็ได้ หรือว่าจะใส่กล่อง แอล เอส ก็ได้นะครับพี่ทำไมนะลงถึงเลือกใส่กล่อง เอ็น เอส อาร์ เพราะว่าเวลาวิ่งยาวๆเนี่ยวิ่งดีนะครับพี่ แต่ออกตัวเนี่ยอืดหน่อย ไม่จี๊ดจ๊าดเหมือนพวกอ่าเหมือนพวกแดดพวก L นะครับพี่ แต่แล้วทำไมนะลงถึงไม่ใส่แดด L เพราะว่าถ้าใส่ใส่แดดเนี่ย ต้นมันจัดแต่ว่ามันตัดนะครับพี่ ปลายมันจะตัดนะครับ ตัวนี้มัดไฟเราก็จะทำเป็นของอ่ะ อ่าเป็นของแดดกล่องเป็นของ N นะครับพี่ เอ็น เอส อาร์ นะครับ ชุดสายไฟเป็นชุดสายไฟเดิมของใหม่นะครับของ อ่าคอนคอร์ดนะครับพี่เป็นของ ยี่สิบเก้า เอ็ม นะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์แน่นอนแจ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีตัดไม่มีถี่ไม่มีจืดไม่มีจางแจ่มอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นหน้าหลัง เพราะว่า มันเป็นไฟแดดนะครับพี่เป็นเป็นไฟแดดนี่คือมันพัฒนาจากไฟหกโวลต์มาเยอะแยะเลยพัฒนามาเป็นสิบ สิบปีเลยนะครับพี่ไฟจะไม่ตกไฟจะไม่อ่อนไฟจะแรงมาก ทำไมผมถึงใส่ไฟแดดใช่ไหมพี่ เพราะว่าหนึ่ง เวลาเราใส่ไฟแดดเนี่ย เวลาเราใส่ไฟแดดเนี่ย เวลาเราบิดมันมาเลยแป๊ดมันไปเลย มันจะไม่รอรอบเหมือนแบบว่าชุดไฟเดิมๆ ชุดไฟเดิมๆเราจะขี่ตืดตืดตัดตัดอะไรประมาณเนี้ย ก็คือเดิมๆของมันไปนะครับพี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ยตัวเนี้ยมันจะตั้งผมจะทำไว้ตั้งไฟอ่อนไฟแก่ได้หมดเลยนะครับพี่ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะด้านหน้าก็ประมาณนี้เลยนะครับ คือสรุปแล้วผมทำใหม่ทุกจุดแล้วก็ของดีทุกอย่างนะครับพี่ประมาณนี้นะครับโอเคครับพี่เดี๋ยวผมณรงค์จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่ณรงค์ไม่มีคลิปประกอบให้หลายๆอย่างนะครับเพราะว่าณรงค์ไม่มีเวลาเลยนะครับพี่เพราะว่าเราทำรถลูกค้าหลายคันตอนนี้นะแล้วก็ทำคนเดียวแล้วมันมันไม่ทันนะครับไหนจะเป็นงานทรงงานสีนะครับเพราะว่างานเข้ามาเนี่ย เราก็อยากจะรับเพราะว่าเราก็อยากจะได้เงินนะครับพี่เนาะประมาณนี้เราก็พูดกันตรงๆเนาะแต่งานออกมาดีแน่นอนแต่ว่าก็ต้องรอกันนิดหน่อยนะครับพี่เพราะว่าเราทำคนเดียวนะครับ เพราะว่าเราก็อยากได้ลูกมือครับพี่เราก็อยากได้คนงานมาช่วยแต่ว่าบางทีมาช่วยเราแล้วเราก็ต้องมาเก็บตามตูดอีกเหมือนเดิมนะครับพี่มา มาลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ใครสนใจนะครับพี่ที่อยากจะให้ณรงค์เก็บงานรถมอเตอร์ไซค์ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อหรือว่าจะให้ณรงค์ทำสีรถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อหรือว่าจะให้เก็บงานเครื่องยนต์ ต่างๆเกี่ยวกับพวกรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยติดต่อมาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้านะครับพี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนคันนี้นะครับพี่จริงๆแล้วคันนี้นะครับคันนี้จะมีอกล่างนะครับจะเป็นอกล่างของ อาร์ เอ็ก แซด นะครับพี่แต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่เพราะว่าเรากำลังตัดลายรถอยู่นะครับพี่ ประมาณนี้เลยนะครับ ไฟกลางคืนนี่แจ่มมากบิดนี่มาเลยนะครับแจ่มจริงๆนะครับพี่ประมาณนี้เลยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะพี่ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้านะครับวันนี้ณรงค์อ่า มาจบคลิป หรือว่ามาเก็บงานรถคันนี้แบบเสร็จสมบูรณ์ ให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็จะมอบรถคันนี้ส่งกลับให้กับลูกค้านะครับพี่ ประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆครับพี่สวยๆครับ ประมาณนี้เลยนะครับพี่สนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ ร้านลุงณรงค์นะครับ อยู่จังหวัดสุโขทัยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า นะครับ หรือว่าช่างณรงค์นะครับพี่เด็กทำรถนะครับ เด็กบ้านๆนะครับพี่หัดทำรถนะครับ ประมาณนี้ครับพี่ โอเคครับงั้นณรงค์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พี่สำหรับวันนี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับที่รับชมแล้วก็รับฟังณรงค์อธิบายนะครับพี่ในการทำรถคันนี้นะครับพี่ก็ไม่ถูกใจพี่คนไหนก็ขอโทษด้วยนะครับพี่หรือว่าถูกใจพี่คนไหนก็ขอบคุณมากเลยนะครับพี่แล้วก็ฝากผลงานเล็กๆน้อยๆนะครับพี่จากเด็กตัวน้อยๆนะครับพี่ที่ทำรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาให้กับลูกค้านะครับ อาจจะมีผิดพลาดกันบ้างนะครับพี่ อาจจะมีผิดพลาดกันบ้างก่อนหน้านี้นะครับพี่เราก็พัฒนาจากความผิดพลาดรถก่อนหน้านี้ปรับปรุงแต่งมาเรื่อยๆนะครับ มาจนถึงทุกวันนี้นะครับพี่ก็ขอบพระคุณมากครับที่รับชม